มีรถเปิดประทุนเข้ามาเพิ่มใหม่ค่ะ 800,000 มีทอนค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ และเจ้าตัวนี้เลยค่ะ SLK 200 Compressor หรือ R171 ปี 2005 service มาเรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าของเจ้าคันนี้ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เป็นกระจังหน้าทรงสปอร์ต เป็นชุดแต่ง AMG แท้รอบคันแม็กของเจ้าคันนี้ก็เป็นแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้ว รัดกับยางคลุมโหปี 2024 สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัว AMG มาพร้อมกับท่อคู่ แล้วมาดูท้ายรถกันค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือหลังคารถนะคะ เพราะเราเปิดประทุนหลังคาเขาก็จะพับเก็บไว้ตรงนี้เลยค่ะ ที่เป็นเบาะหนังสีแดงทรงสปอร์ตนะคะ เบาะคู่หน้าสามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางด้วยกัน มี memory ไว้ใช้งานถึง 3 ตำแหน่งค่ะ แผงประตูรวมถึงคอนโซลของเจ้าคันนี้เขาหุ้มด้วยหนังสีดำตัดกับสีแดง คันนี้มาพร้อมกับจอกลางเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ แผงควบคุมแอร์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้4 สปีดนะคะ ปุ่มปรับกระจกข้างไฟฟ้า ถัดมาตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดประทุน เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับระบบ cruise control แค่ 71,000 กิโลเท่านั้น หลังคาเปิดปิดไฟฟ้านะคะ ยังใช้งานได้ปกติค่ะ 759,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักนุ้ยมาได้เลยค่ะคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ